สวัสดีครับ ชื่อช่างสมศักดิ์นะครับ วันนี้เราจะมาแชร์เทคนิคต่างๆนะครับ ให้กับเพื่อน ร่วมอาชีพนะฮะ วันนี้เราจะมาโชว์เทคนิคลดนะฮะความบางของเส้นผม เป็นเทคนิค stroke cut นะครับผมนะ ตัวนี้เราจะใช้กรรไกรนะฮะที่มีความโค้งนะครับผมนะฮะ มันจะไม่ทำให้ปลายเส้นผมเนี่ยมาเกิดการเหลื่อมล้ำกันเยอะนะฮะหรือว่าเส้นผมมันจะได้ดูไม่แหว่งนะครับวิธีการนะฮะดึงเส้นผมออกมานะครับ แล้วก็ใช้คมกรรไกรด้านในเนี่ยนะฮะ stroke แบบนี้นะครับ นะฮะเป็นการ stroke ขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาชมภาพกันเลยนะครับ นะฮะหลังจากที่เราแบ่งเส้นผมเสร็จแล้วนะครับผมนะฮะ เราก็มาทำการนะฮะ ตัดนะฮะ ดึงช่อผมขึ้นมานะครับผมนะฮะ ดึงช่อผมขึ้นมา หวีให้ตึงนะครับ นะฮะจากนั้นนะฮะเราก็ใช้นิ้วนะฮะจับเส้นผมไว้นะครับผม นะฮะใช้กรรไกรนะฮะ เข้าทำลักษณะนี้นะครับ นะ ดูใหม่นะครับ ปลายผมยังหนาอยู่นะฮะ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์เข้าไปตรงนี้นะครับผม นะฮะ เสร็จแล้วหนึ่งช่อนะครับ ก็ทำลักษณะ ของการ stroke เนี่ยนะฮะ ทำลักษณะเดิมนะครับ จะอยู่ที่ เทคนิคนี้เวลาเราวาง กรรไกรเข้าไปนะครับ นะฮะ เราต้องดูว่านะฮะ ความหนาของเนื้อผมที่เราตัดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เนื้อผมมันมีมากมีน้อยนะฮะต้องสังเกตดูนะครับ นะ after นี่ก็จะดู ผิวขึ้นมาเลยทันทีนะครับผมอันนี้จะเป็นช่อรวมนะครับ วิธีการรวบนะฮะ รวบ รวมออกมาเลยนะฮะ นะรวมออกมาเลยนะครับ นะ แล้วก็ทำสโตรกเข้าไปนะฮะ โอเค นะฮะเสร็จแล้วเราก็หวี อันนี้คือผลลัพธ์ของการทำเทคนิคนะฮะ stroke cut นะครับผมนะฮะประยุกต์ใช้ได้ทั้งผมชายแล้วก็ผมหญิงนะครับนะฮะถ้าเป็นลักษณะ ผมผู้หญิงเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ ผมยาวนะครับผมนะผมยาวกลางหลังนะฮะ หรือนะผมยาวประมาณหัวไหล่นะฮะหรือจะเป็นลักษณะผมบ๊อบทุยนะฮะเน้นความทุยด้านบนก็สามารถนะฮะใช้เทคนิค stroke cut ตัวนี้นะฮะเพื่อสร้างความทุยบริเวณด้านหลังเนี่ยได้เช่นกันครับนะฮะส่วนผมผู้ชายนี้ ถ้าเป็นผมสั้นมากนะครับไม่แนะนำให้ใช้นะฮะให้ไปใช้เทคนิคนะฮะ point cut นะฮะจะดีกว่านะครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาชมเทคนิค twist นะฮะเป็นเทคนิคลดปริมาณเนื้อผมนะฮะใช้ประโยชน์ได้นะฮะสำหรับผมที่มีความยาวนะครับผมหรือเป็นลักษณะผมผู้หญิงนะครับ หยิบผมมาเป็นปอยๆนะฮะ แบบนี้นะครับ ท่านก็สวิตช์นะฮะ เส้นผมเข้าไปนะครับ ลักษณะนี้ นะฮะ เสร็จแล้วท่านก็ stroke นะฮะ stroke in นะครับ stroke in เข้าไปเหมือนกับการเหลา เข้าไปนะครับ ก็ stroke in เข้าไป stroke out นะฮะ stroke in เข้าไปนะครับ stroke out นะครับเทคนิคนี้นะครับจะช่วยลดนะ ความหนาบางของเส้นผมลงได้นะครับผมนะฮะ ซึ่งสามารถใช้กับผมตรงก็ได้ นะครับหรือถ้าเป็นผมที่มีเชื้อดัดอยู่แล้วนะ ท่านก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเดี๋ยวเรามาชมภาพนะฮะขั้นตอนแบบนะฮะเร็วๆกันนะครับ เทคนิคนี้นะครับนะฮะจะเหมาะกับการใช้นะฮะ กับผมยาวนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นผมยาวกลางหลังเลยหลังนะครับหรือว่ายาวประมาณเคลียร์ไหล่นะฮะเพียงแค่ว่านะฮะหลังจากที่เราตัดเป็นทรงเสร็จแล้วนะฮะให้เราสังเกตดูว่านะฮะตรงบริเวณส่วนไหน ที่เส้นผมลูกค้าเราที่มันยังเป็นก้อนนะฮะหรือว่าดู หนาๆอยู่นะครับก็หวังว่าเทคนิคใหม่ๆนี้นะฮะเอาไปใช้ กับนะฮะลูกค้าของท่านได้นะให้เกิดประโยชน์นะครับผมช่างสมศักดิ์ขอขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ